วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายไกรสรวิศิษฎ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานธวัชชัยทินกรกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน สี่สิบห้า ได้จัดกำลังพลสนับสนุนหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมนราธิวาสเข้าบังคับใช้กฎหมายณบ้านไม่มีเลขที่บ้านบางโงระนะหมู่ที่ห้าตำบลมะรือโบตกอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสและปะทะกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่อาสาสมัครทหารพรานธวัชชัยและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้